สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถคลิปปิดท้ายนะครับของเย็นวันนี้นะครับที่ร้านของเรานะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Legender นะครับเป็นล้อตัว จี อาร์ Sport นะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับล้อตัวนี้เข้าแล้วนะครับมามีมาที่ร้านเราแล้ว นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อสีเดิมแท้เลยหน้าตาของมันนะครับจะเป็นลายเดียวกับ New Toyota Legender ทุกประการนะครับที่ออกมาตัวก่อนหน้าที่เป็นล้อลายนี้แหละแต่เป็นหน้าสีเงิน หน้าเงา นะครับอันนี้เป็นหน้าสีชาแล้วนะครับสีจะเงาเข้ม นะครับต้องบอกแบบนี้ นะครับล้อตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแท้เลยนะครับมีตา Toyota อยู่หลังล้อ นะครับสามารถเอาไปใส่อัปเกรดจากรุ่น Legender ปกติเป็น Legender จี อาร์ ก็ได้นะครับแค่เปลี่ยนล้อรถก็สวยแล้วผมบอกได้เลยนะตอนแรกที่ล้อตัวนี้ออกมาใหม่ๆลูกค้าหลายท่านมองมันไม่ค่อยสวยแต่ตอนนี้บอกได้เลยนะหาไม่ค่อยได้ นะครับราคามันพุ่งสูงขึ้นนะครับต่างกับราคาที่ล้อของ ที อาร์ ดี ที่มันสวนทางลดลง นะครับล้อตัวนี้ถือว่าเป็นล้ออีกหนึ่งตัวที่สวยนะหายากด้วยและสีแท้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้า นะครับชัดเจนนะครับเป็นล้อขอบยี่สิบ นะครับ กว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบนะครับเทิร์นมาเลยใหม่ๆนะครับใหม่กิฟต์นะครับล้อแท้เลย นะครับ ให้ดูนะ โอเคนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะผมเอามาพรีวิวล้อเปล่าๆแบบนี้จริงๆผมมีพร้อมยางด้วยนะครับสนใจพร้อมยางทักได้เลยนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ